สวัสดีครับ
ไปถอดชุดก่อนไหมอ่ะลูก มันจะเลอะนะ
อื้อหือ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  น่ามุ้ยมากเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำพืชผักสวนครัว <laughs> วันนี้เลิกงานแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้กัน อันนี้นะฮะเป็นแนวคิดของคนนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของแม่ก้อยนะครับผม ว่าเขาอยากจะปลูกผักสวนครัวนะฮะ ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาได้ครับ
เพราะว่าเลี้ยงลูกแล้วมันเหงา เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเต็มบ้านนะคะ อยากใช้พื้นที่มันเกิดประโยชน์ เพราะเป็นอย่างดอกคาแนวใส่ผัวซื่อๆโครงการใหม่
แล้วทำไม ทำไมคุณไม่ปลูกหญ้าใหม่ครับ
ไม่เอา ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆ บ้านเรามันเป็นบ้านเพื่อผักสวนครัว
อ๋อ คือว่า
มันแค่สวยงามไงแต่มันกินไม่ได้
คือว่าปลูกหญ้าเนี่ย มันแค่สวยงาม
ปลูกหญ้าตัวเองกินได้คนเดียวไงเขากินไม่ได้ เราก็เลยจะปลูกพืชผักที่เขากินได้
อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราซื้อต้นอะไรกันมาบ้างเนี่ย อันนี้ต้นอะไรครับ
แตงกวา เนี่ย
แตงกวา
แล้วดูเขาปลูกผักวันเดียวกินได้หมดเลยเนี่ย ใครมันจะทำได้เหมือนเขาดู
ก็คือว่าไปซื้อต้นที่มันโตมาแล้วอะมาปลูกอะคือจริงๆเราไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายวันนี้ ตอนที่กำลังจะขุดหลุมเลยนี่แหละ อะไรย่าตรงนี้ต้อง
ไม่ต้องถางถางถางขาออก
ถาง ถางกบเลยเหรอ อันนี้ต้นอะไรครับ
มะเขือ
โอ้แล้วผู้ชายคนนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าครับเนี่ย
มะเขือ
อายเขานะครับ ไปใส่เสื้อผ้าครับ
มาเล่นนะ
น้องๆอย่าเล่นน้ำป๊าป๊า
อันนี้อะไรครับ
ป้ามันคือต้นอะไรอ่ะ
ป้าป๋าไม่รู้เนี่ยป้าป๋าถามมาอยู่
พริก
อ๋อพริก
เอ๊ะกลัว
นี้เรามีอะไรบ้าง อันนี้ต้นอะไร
ลูกเธอกลัวพริกโหระพา
โหระพาพริก
อันนี้คือ
อันนี้อ่ะ
ตัว
อย่าไปดึงนะลูกลูกแตงกวาเดี๋ยวมันจะโต
ลูกอะไรอันนี้
อันนี้คืออะไร
อย่าไปดึงนะ
แตงกวา
มะเขือเทศไง
หรอ อันนี้
ผมชอบมะเขือ
พริก
พริกหยวก
เทศ
มีพริกหยวกด้วย
กินได้ไหมตัวนี้ กินได้ไหม
อันนี้อ่ะ
เอ่อกระเจี๊ยบเขียว
โอ้กระเจี๊ยบด้วย
อันนี้สาระแหน่
สาระแหน่
นี่คืออะไรคะ
<laughs> มึงอะสาระแหน่
ดูคำพูดคำจานะฮะ
ครับ
อะไรอ่ะป๊า
ขอโทษครับลูกแตงกวาครับ
คะ
อะไรเออแล้วเนี่ย
ชะพูไง
ที่เป็นใบกินกับเมี่ยงอะนะ กินเป็นเมี่ยงอะนะ
อืมที่ใส่แกงคั่ว
อันนี้ ต้นอะไร
อืม
พริกครับ
พริกอีกแล้ว
<laughs> พริกอีกแล้ว คือบิทเทิลเขาไม่กินพริก เขาไม่รับประทานพริก เขาก็เลยไม่ชอบพริกเลย แม้กระทั่งต้นพริก
มะเขือครับลูก
มะเขือน้องกินไหม
กินไหมครับ
ก็ไม่กินเหมือนกันนะครับผม
แล้วดูสภาพเขาตัวเองเรามาถ่ายคลิปแล้วดู
อ่าฮะ
ก็สภาพแม่ลูกอ่อนคักแน่บ้างด้วยนะ
เออ
ส่งเสียนี่ขาดเบิด
เป็นไรอ่ะ เออ ดูนี่ เนี่ยดูค่ะ ว้า โอ้ อย่าไปล้อเลียนเขาเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรงไหนกันดีรอให้แดดร่มกว่านี้ไหม
แดดแรงๆเนี่ยแหละ
โอ้ แล้วบอกแล้วก็บอกว่าต่อไปเนี้ยตัวเองต้องรักษาผิวนะ
เอา
ต้อง
เอาไม่เป็นไร
ดูแลสุขภาพนะ
เรามีกันแดดอยู่
ต้องกันแดดไหนกันแดดยังไม่เสร็จเลยเอาอะไรมาทา
หมดแล้ว
เออ
ไม่เราก็มีครีมรักแร้อยู่ไง
ครีมรักแร้มันไม่ได้กันแดด
เอาแต่เราแดดร้อนเหงื่อออกแค่ไหนเราก็ตัวไม่เหม็นนะเราก็ทำงานกลางแดดได้สบาย
ก็รู้ว่าตัวไม่เหม็นอะอ้าวพี่เทิร์น
ตด
ก็รู้ว่าตัวโตไม่เหม็นอะแต่หน้าดำเลยดิจอบเสียมอยู่ไหนอะจอบอะไปเดี๋ยวไปหาจอบเสียมแป๊บนึงฮะ นี่ครับผมก่อนเราจะไปทำงานเราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อน นะครับผมก่อนจะไปขุดสวนทำครัวตะหลิวหายไปไหนเนี่ยตะหลิวนี้ก็ได้
โทรศัพท์เขาหาไม่เจออยู่เลย
นี่ ไข่ดาวไข่เป็ด แค่นี้ก็พอนะฮะ สำหรับ มื้อนี้ไง นี่ของผม กินกับต้มโค้งแล้วก็น้ำพริกกะปิที่เหลืออยู่เมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวทอดให้ไม่ก็อีกสักอันหนึ่งนะฮะ
Later.
นี่ก็เป็นไข่อีกหนึ่งฟองนะครับ แหม ไข่เป็ดเนี่ยบอกไว้เลยว่าไข่แดงจะมันมากๆเลยนะครับ
ป้าอยากกินไข่เจียว
ข้าวไข่ไข่เจียวใช่ไหมครับได้เลยครับผมเดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับผม
แฮมแฮมแฮม
คุณลูกผู้ชายอยากจะกินไข่เจียว เดี๋ยว
อันนี้
คุณพ่อ
รวย
จัดการให้
ชอบกิน
นะครับอันนี้ด้วยเหรอ
แล้วทำไมไม่กินข้าวอ่ะลูก
แล้วยังไงมันจะกินข้าวไข่เจียวแต่เราไม่มีข้าวให้มันไง
อ๋อ ก็งั้นก็ให้ลูกกินเลย
โอเคสรุปแล้วนะครับผม
จะกินไข่เจีย
แล้วไข่ดาวอีกอันหนึ่ง
ว
อ้าวไข่ได้อันหนึ่งทำไง
ก็เอาไว้เดี๋ยวเขากิน แต่เดี๋ยวค่อย
โอเค ต่อไปเป็นเมนูไข่เจียวของพี่เทิร์นนะครับ พี่เทิร์นชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ ไข่เจียวนะฮะชอบแบบสุดๆไปเลย
Five minutes later.
และแล้วและแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับไข่เจียวของพี่เทิร์นนี่อันนี้มีอะไรครับลูก
มีขนมตกแต่งด้วยครับ
มีขนมตกแต่งกินขนมมะพร้าวด้วย ไข่เจียวใส่ชีสนะครับเขากินอาหารแปลกๆนะฮะพี่เทิร์น อ่ะเอาไปเป่า
แบบบ้าจริงไหม
ไม่กินครับ
ทำไมครับไม่อร่อยนะ
อ้าวอร่อยทำไมน้องไม่กินอ่ะ
จิ้มจิ้มไหมจิ้มไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
อร่อย
ขนมอะไรวะเนี่ย
ขนมสมัยก่อน
เมอแรงกินบลูเบอรี่
ขนมสมัยก่อนหนูหนูกินตอนเด็กๆ
อ๋อ ขนมสมัยก่อนครับกินตอนเด็กๆมาเสร็จแล้วเราเราขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับผมเพื่อเพิ่มพลังงาน ในการที่จะใช้แรงงานในการขุดหลุมนะครับผม ไป อ่านะครับผมทานข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการขุดสวน กันด้วยไอ้เจ้านี่ที่รักจ๋ายังไงจ๊ะอยากจะทำสวนครัว
อายคนอ่ะ
ไออะไร
สภาพเขาอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไม
สภาพแบบแม่ลูกอ่อนเกินไปอ่ะ
ทำไม
ข้างนี้ก็ฉี่ข้างนี้ก็อืดดูดิ
เป็นปกติยังไงต่อจ๊ะ
กำลังคิดว่าจะปลูกมะเขือยังไง
แนวนี้ยาว
มันได้กี่แถวอ่ะ
ๆได้แถวเดียว
แถวเดียวยังไง เป็นสามต้นนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมะเขือมีสิบกว่าต้นเธอจะปลูกยังไงให้มัน
ยาวไปนู่นเชื่อเขา
พอ อยากไปนู่นยังไงแล้วผักเราไม่ใช่น้อยๆนะ
นี่แล้วก็ยาวไปนี่อีก
แถวเดียวเนี่ยเอาสองแถว
ฮะ มันจะไม่
เออน่ะเสียเสียมือโปเจ้าของบอกเคยเฮ็ดสวนสิแม่งเถียงคนเฮ็ดสวนมีหน้าที่ขุดขุดไป
ขุดขนาดไหน เท่านี้พอ
ทำนั่นละ
ฮะ
อันนี้จะทำอะไรสิขุดยังเนี่ยสิขุดหลุมหรือสิขุดแปลง
อ่ะขุดแปลง
ขุดแปลงเลยเหรอขุดเป็นหลุมๆเอาลงหลุมเลยก็ได้
ว่าโอ้ยขุดแปลงดีกว่า
อ้าวขยันก็ขุดไปสันถ้างั้นตัวเองก็ขุดให้เต็มพื้นที่ก่อนแล้วค่อยมาเรียกเขาว่าจะเอาอะไรลงตรงไหน
โอ้ย ตอนเด็กๆพ่อบอกให้เรียนวิศวะไม่ยอมเรียน โอ้ย
เกษตรกรเดี๋ยวสิพาเป็น เฮ็ดให้อยู่บ้าน ฝึกไว้เดี๋ยว
แล้วอื้ออื้ออ้วนทำไมอ่ะ
เอาไว้นั่นแหละ เอาพรวนไปกันในดินเลย ตัวเอง
จะจะอ้วก
แค่นี้เองทำเป็นเหนื่อย
กินข้าวอิ่มแล้วจะอ้วก
มีของมาส่งไปดูสิ
มาส่งเหรอ
เออไปไป เร็วๆโอ้ยแล้ววันพันปีจะมีของคุณไพลินปกติมีแต่ของคุณสุธาวุฒิแกะดูสิ
พัสดุคุณไพลิน แอนนี่คือใคร
ใครก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องรู้ <laughs> อะไร ว้าว
เห็นลายแล้ว
รู้ละลองลองดูดิ
เหมือน เหมือนแวนเลย
อย่าทำเป็นไม่รู้จริงดิ
ไม่ใช่
ตัวเองแกะซะกล่องพังเลย
โอ้ย แกะยากจังวะ
แล้วเป็นของไพลินนะแต่ว่า ของข้างในไม่ใช่ของไพลินค่ะ ของสุธาวุฒิค่ะ
รองเท้าแวนด้วย
ว้าวสวยไหม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ขอบคุณไง
Thank you for order พูดนะ
ฝากพี่เขาหิ้วมา สวยมันมัน
จากไหนนะครับฝากคิวจากไหน
ไม่ ไม่รู้อะ
อ้าว
ฝากหิ้วจากต่างประเทศ
บ้า
อ้าว ลูกให้เรามาเลย
ต้องขอลองเลยครับ
จริงจะมาลองตรงนี้เหรอ
อ่า
ไม่สวยนะ เขายังอยากได้เลย ใส่ได้ปะเนี่ย
อุ้ยตัวเองใส่เบอร์อะไรอ่ะตัวเองสั่งเบอร์
ก็สี่สิบสี่ไง เอาดีๆ แน่นเหรอ
ใส่ได้
เอาแน่นไหม
แต่ก็แน่นอยู่เออแต่มันแน่นตรงนี้เฉยตรงตรงนี้หลวม มันน่าจะยังไม่ยืด
เออ เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ย ใส่ไปนี่คนมองแต่ตีนนะ ไม่มองหน้า
ว้า
<laughs> สวยดี
ขอบคุณครับ
แหม
ขอบคุณครับ
อือ
อืม
หมื่นหนึ่ง
บ้ารองเท้าคู่เท่าไหร่
หลายวันดอกมันผลิบานเป็นงั้นแหละ
อ่ะ
ดอกมันขึ้น
ถือไว้
อ่ะลูกเธอที่หายนะ
อืม เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใส่ไปเที่ยว เก็บไว้ก่อน
สองคู่แล้วนะ ยังไม่ทันได้ใส่เลยนะ อีกอันนึงก็ยังไม่ทันได้แกะ ซี เอฟ เก่งที่สุด
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็บอกแล้วให้ขุดเป็นหลุม
ไม่ได้แล้วนะ เห็นไหม
ๆ แล้วทำยังไง
ก็ ค่อยแหวกแหวกแหวกก็ลงไว้
เป็นสองแถวดิทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย ยังไงสองแปลง เมื่อกี้ เมื่อกี้ไฟบอกโครงการอะไรนะ
โครงการ คนคิดไม่ได้ทำ คนทำไม่ได้คิด ใช่ป่าวะ
ใช่ คนคิดไม่ได้ทำคนทำไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดว่ากูจะได้ทำ
ไม่ได้คิดว่ากูจะได้ทำสุดท้ายกูก็ได้ทำโครงการนี้อาจจะมีหลายๆอาจจะมีหลายๆคนที่ประสบพบเจอกับโครงการนี้บ่อยๆนะครับนั่นคือโครงการเมียคิดผัวทำหรือโครงการคนคิดไม่ทำคนทำไม่ได้คิดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขุดต่อกันอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วล่ะก็ประมาณนี้จริงๆเขาอยากจะขุดเป็นหลุมเป็นหลุมปลูกแต่ผมคิดว่ามันไม่สวยผมเลยว่าขุดเป็นแปลงเนี่ยมันจะสวยกว่าเหมือนในเกม The Sims ไง เราดูเกม The Sims มากไงก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าเลยเรา เอาโอเคครับสำหรับการปลูกทำแปลงของเราได้สองแปลงประมาณนี้แล้วต้นแรกที่เราจะปลูกคือต้นแตงกวานี่ หลายคนถามว่าทำไมพี่ saball ไม่ไปซื้อกินเอาคะ ไม่กินของตัวเองอร่อยกว่า แต่ไม่รู้จะได้กินตอนไหน <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมจะได้มีอะไรทำกันในครอบครัวอ่ะฮะก็เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันแตงกวาต้นนี้ปลูกต้นแรกรับรองว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปขายสักกิโลละสามสามหมื่นล้านนะขายแตงกวากิโลละสามหมื่นล้านไปโอเคนะนี่ผักบุ้งนี่ขึ้นเลยเห็นไหมผักบุ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเด็ดยอดปุ๊บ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 ใส่มาม่ากินได้อร่อยมาเริ่มปลูกกันเลยปึ๊บว้ายวัยรุ่นเม็กซิกันวัยรุ่นเม็กซิกันปลูกต้นไม้ไว้ต้นแรกวันนี้ประเดิมเอาเลิกเอาชัยกันเลยด้วยแตงกวาแตงกวาเนี่ยน่าจะเป็นผลไม้นะไม่น่าจะใช่ผักเพราะว่าผลไม้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเม็ดผักจะไม่มีเม็ดถูกไหมซึ่งจะนับได้ว่าแตงกวาเป็นผลไม้เหนื่อยจริงๆฮึบเขาต้องคือขุดลึกขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบแต่ก็ประมาณหนึ่งแล้วกันเราไม่ได้มีความรู้ทางด้านการ
พอแล้วลึกไป
การอ้าว
โหลึกเกิน
เมียบอกว่าลึกไปอีก
นี่อีกต้นหนึ่งตรงนี้นะคู่กันแล้วก็อีกอันนึงก็
แล้วจะถอนออกมายังไง
ก็เทกระถางลงอย่าอย่าฮะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เว้ยเป็นลูกเขยชาวสวนได้บ่เนี่ย
ปึ๊บ ทำไง อ๋อ
นี่ เอาไม้ออก
เอาไม้ออกทำไมอ่ะ
มันมันลึกไป
เนี่ยได้พอดีนี่กับพื้นไม้ต้องเอาไว้ดิ
เอาไว้อยู่แต่ว่าก็ต้องเอาลงใส่ทางเอา
อ่า
ถอดออกค่อยเสียบไม้ก็ได้เดี๋ยวทำค้างให้มันไปหาไม้ยาวๆมาเสียบมัดปลายมันขึ้นพอดีเราไปกินข้าวเราก็ไปหาตัดต้นกระเฉดแถวบาร์สักสองสามต้นเดี๋ยวเราไว้งี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาไม้มาทำค้างให้มันเห็นไหมปลูกผักวันเดียวปิ้ง
โตขนาดนี้เลย
พรุ่งนี้พร้อมกิน
ซื้อต้นโตมาแล้ว
อีกต้นหนึ่งเอาตรงนี้นะ
โอเคต้นแรกของเราเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวทำค้างให้มัน
อ่าต้นแรกของเราเรียบร้อยแล้
เย
วไปกินเบียร์ไปละ
้ ต่อไปต้น อุ้ยอีกเดี๋ยวมันเร็วอย่าลีลากิน
ถ้าทำเสร็จน่ะซื้อเบียร์ให้กินสักสามขวดได้ไหม
ได้
ขอแบบชื่นใจสี่ขวดได้ไหม
ให้สามขวด บอพอแล้ว
โอ้โหมีข้อแม้ตลอดเอาละอีกต้นหนึ่งครับ
ครับ
ตรงนี้ไปมากเลยครับ
ต้องช่วยกัน
ว้าอย่ามาอีก
เอามาอีกหลายๆต้นเลยเก็บมาหลายๆต้นเลย
มาอีกเลยต้นเลยเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ยสวยงามจังเลยแบงผักของเรา
ไป ต้นที่ห้าแล้วนะครับเดี๋ยว ต้นที่หกพี่เติ้ลหยิบมะเขือมาเร็ว ถูกป่ะ
มะเขือ มะเขือเทศ มะเขือเทศเดี๋ยวเอาไปปลูกไว้ในร่มตรงโน้นลูก
โอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
แถวนี้ปลูกมะเขือมะเขือก่อนมะเขือเปราะมะเขือยาว
เดี๋ยวเรา
มะเขือม่วง
เดี๋ยวเรากินอันนี้เดี๋ยวเราปลูกอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่สวยๆนั่งรับประทานอาหาร
อ่าไปตั้งใจปลูก
ไม่ได้ไม่ได้รีวิวให้ร้านไหนนะฮะ
อ่าช่วยกันบ้านเรา
ช่วยกัน
โครงการเมียเป็นคนคิดผัวเป็นคนทำ
พิมพ์มาตอนแรกตกใจเลย
<laughs> หน้าที่เธอก็คือทำไป
One hour later.
เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับตอนนี้ปลูกไปได้ทั้งหมด โอ้ยมีนี่ด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าต้นแล้ว โอ้โหสุดยอดไปเลยสิบเก้าต้น ยังเหลืออีกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามต้นนะครับผมไอ้สองตัวนี้
ดอกไม้เดี๋ยวค่อยปลูกใส่กระถาง
อ่ายี่เหลืออีกยี่สิบสามต้นนะครับผมเบาๆนะครับเบาๆวันนี้อ่ะเดี๋ยวลุยต่ออีก หน่อยครับผม อ่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน นะครับ สำหรับการปลูกต้นไม้ เนี่ย อีกเพียบเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นค่อยมาลุยต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม พรุ่งนี้ตอนเย็นค่อยมาลุยต่ออีกรอบหนึ่งนี่ก็ได้ สองแปลงแล้ว นี่สองแถว สองแถวได้สองแถวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อตรงนี้ครับ สองสองเส้นนี้ยาวๆเลย โอ้ยไม่ต้องยาวหรอกมั้ง น่าจะแค่ประมาณแค่สุดนี้พอเนาะ นะ ใช่ไหม
ดูผักก่อน
ได้ได้อยู่เนี่ยยี่สิบต้นพอดีฝั่งละสิบ สองแถวนี้ยาวไปนู่นก็คือเป็นอันจบเสร็จสิ้นก็วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่ นะครับผม
The next day.
สวัสดีครับ แล้วนี่ก็คือวันที่สองของการทำสวนครัวของเราวันที่สองของการปลูกพืชผักสวนครัวของเราวันนี้ แดดร่มลมตก นิดๆหน่อยๆนะฮะเมื่อวานนี้ปลูกอันนี้ไปนะครับก็นี่อ่ะรอรดน้ำตอนเย็นเดี๋ยวเรามาไถต่ออีกหนึ่งอีกสองแถวก็น่าจะเป็นเป็นการพอดีเดี๋ยวเรา จัดการต่อดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเหลืออีกประมาณยี่สิบต้น ใช่ไหม อีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบต้นยี่สิบต้นพอดีนะฮะก็เดี๋ยวเราจะล้อมนี่เลย ฟึบฟึบมานี่ฟึบมานี่เลยอ่า ไป อย่างที่เขาบอกนะฮะ คนคิด ไม่ได้ทำ คนทำ ก็ไม่ได้คิด ก็เลยต้องมานั่งทำอ้วน ช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย วันที่สองนะอ้วนวันไม่ช่วยเลยโอเค เดี๋ยวเราเริ่มขุดกันดีกว่านะครับ เกิดเป็นชาวนาเป็นลูกชาวนา เกิดเป็นลูกชาวนาก็ต้องขยันทำมาหา เมียจะใจดีซื้อน้ำเย็นๆมาให้กินสักสามสี่ขวดไหมนะ เมียจะใจดีซื้อน้ำเย็นๆมาให้กินสักสามสี่ขวดไหมนะ นี่ครับ นี่ครับสอง สองคัน ประมาณนี้ ตรงนี้เว้นไว้ให้หญ้าขึ้นสวยๆก่อน อันนี้คือต้นอะไรนะ
ย่านาง
ต้นยานางอ่า นี่เขาคนคิดนะครับแต่ยืนรดน้ำต้นไม้อย่างเดียวเลย
เป็นคนคิดไงไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนทำ
อ๋อเป็นคนคิดแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนทำไอคนเนี่ยไม่ได้คิดเลยแต่เป็นแต่ได้เป็นคนทำพี่เต้นครับได้เวลาช่วยปลายกต้นไม้แล้วเร็วยกเสร็จแล้วค่อยไปเล่นนะ เรามา ปลูกต้นไม้กันเถอะนั่น นั่นนั่น ลงไปเล่นต่อนั่นเออ โอเคครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวอันนี้จะลงต้นอะไรพริก
เอาพริกยาวไปก่อน
พริกยาวไปก่อนนะครับ ต้นพริกก็จะเป็นอันนี้นะ ถูกไหม
ได้พริกหยวกพริกอะไรเนี่ย ต้นเล็กน่าจะเป็นพริกหยวก
เนี่ยนะ พริกหยวกหมดเลย
ใช่ต้นใหญ่
เออพริกธรรมดาปลูกยังไม่ค่อยจะขึ้นอยู่แล้ว ปลูกพริกหยวกซะงั้น
เออเธอรอดูผลผลิตของฉัน
จ้า ตื่นมารดน้ำต้นไม้ให้ทุกวันก่อน
เนี่ยก็รดทุกวันอาทิตย์แรกรดทุกวันอยู่
ฝนตกเฉยแหละอันนี้ก็เป็นอันนี้จริงๆเหมือนเคยถ่ายไปป่ะไม่เคยเนาะไม่เคยนะอันนี้เป็นสวนกุหลาบของเขาก็ฝีมือผมอีกแหละ ฝีมือผมโอเค เดี๋ยวปลูกต้นนี้ต่อดีกว่าถ่ายแล้วก็คัดเอา ขี้เกียจตั้งทำแบบ
ก็จะถ่ายตอนรดน้ำต้นไม้
ตัวเอง
เด็กไม่หลบตอนรดย่านางอยู่
ตัวเอง
รดอยู่ ก็ตัวเองไม่หลบเอง
เปลี่ยนไป ตัวเอง โอ้ย เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย
รดน้ำต้นไม้อยู่ตัวเองไม่หลบเอง
พี่เดินช่วยป๊าด้วย พี่เดินชะตา หายเต็มแล้ว พอแล้ว
หรือว่าอะไร เอาอีก
นึกว่าจะมาช่วย
ก็ช่วยนี่ไง
แหมบอกเอาอีกแม่
A few moments later.
ยิ่งกว่า วิ่ง ยิ่งกว่า ออกกำลังกาย โอ้ เรียบร้อยครับ คือแต่ยังไม่เสร็จนะยังเหลืออีกหนึ่ง สองสามสี่ห้าต้นแต่นี่ปลูกไปสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าต้น จบไปสิบห้าต้นโอ้ยเป็นไงฮะ นี่ ความภาคภูมิใจ ของ พวกเรา ฮะ ฮะเดี๋ยวมาหาที่ลงอีกห้าต้นนี้อีกดีกว่าอันนี้ก็ได้ระยะของมันแล้วล่ะมันก็จะเป็นพุ่ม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 จริงๆน่าจะต้องห่างกว่านี้ด้วยแต่ก็พื้นที่บ้านเรามีจำกัดเราก็ได้เท่านี้ครับ เฮ้ยตรงนี้ได้ต้นหนึ่งนี่หว่านี่ต้นหนึ่งนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปรอดูชมไปรอชมตอนเสร็จเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าอีกสี่ต้นอีกห้าต้นนะครับผมเดี๋ยวแม่ก้อยเขาจะไปปลูกใส่กระถางเอานะฮะนี่นะ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับคอยลุ้นกัน ว่าจะเติบโตไปได้ไกลจนมีพืชผลเอามาทำอาหารให้กินหรือเปล่านะครับจะเป็นซีรีส์ฉบับยาวเลยทีนี้จะเป็นซีรีส์ยาวๆเลยว่า ต้นไม้ที่ลุงซาปลูกเนี่ยมันโตจนเอามากินทำทำเมนูอะไรบ้างคะอ่าอย่างนี้ นะทำเมนูอะไรบ้างคะมี ต้นไม้อะไรบ้างที่ปลูกอ่าที่จะบอกว่าที่จะย้ำอีกทีหนึ่งก็มีกระเจี๊ยบมีพริกนะครับผมมีกระเจี๊ยบมีพริกใบชะพูมะเขือเขือยาวเลยแตงกวานะครับผมกะเพราโหระพามีสะระแหน่มีตะไคร้ก็เป็นส่วนประกอบเครื่องปรุงส่วนประกอบของเมนูอาหารได้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ทางบ้านเราก็ชอบกันนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่รู้สึกว่าจะสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ทางการเกษตรหรือว่ารถไถนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่าจะเป็นรถอีแต๊กจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับสนับสนุนเรามาได้เลยนะฮะเพราะว่าพื้นที่บ้านเราพร้อมที่จะใช้มากเลยนะฮะเพราะว่า <laughs> ตอนนี้พื้นที่เขียวๆไม่มีแล้วเราจะปลูกผักสวนครัวกินเองนะครับฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปลูกผักสวนครัวในบ้านนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปปลูกผักสวนครัวในบ้านนะครับผมเดี๋ยวระหว่างถ้ามันโตเมื่อไหร่หรือเอามากินได้เมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน เปียกกันทั้งตัวเลยจริงๆเหงื่อออกแต่หน้านะแต่ไม่รู้ว่าตัวเตอเปียกเปียกยันกางเกงอ่ะไม่รู้ไปโดนอะไรมาก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะให้กับช่อง Saball Game Kak ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะขอบคุณทุกคนที่คอย support ด้วยนะครับผมยังไงก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายคนดูครับ
บ๊ายบายค่ะ
จบแล้วยังครับ
จึงปังมากนะ
แค่เธอมาบอกว่าถึงปังหมายความว่าเธอคิดถึงฉัน แค่เพียงได้ฟังคำคำนั้น ฉันเพียงต้องการฟังอีกครั้ง
Hana Beats.
เกือบลืมไปแล้วในตอนที่เธอบอกกับฉัน
จำจำไม่ได้ว่าฉันเคยบอกว่ายังไง
อ๋อจำได้แล้วไอ้คำที่เธอบอกทุกวันว่าแต่มันสะกดยังไง
จำไม่ได้เลยหรืออย่างไร
คำที่จอจาน